หากต้องการจะมีชีวิตเกษมแล้ว ก็ต้องอาศัยความรู้เรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาให้สมบูรณ์ มันจะต่อต้านกันได้กับอารมณ์คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสที่มากระทบ ไม่ให้ไปหลงรัก หรือหลงเกลียด เรื่องวุ่นวายมีอยู่สองอย่างเท่านั้นคือ ไปหลงรักอย่างหนึ่ง ไปหลงเกลียดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้หัวเราะและต้องร้องไห้ ถ้าใครมองเห็นว่า หัวเราะก็กระหืดกระหอบมันเหนื่อยเหมือนกัน ร้องไห้นี้มันก็กระหืดกระหอบเหมือนกัน สู้อยู่เฉยๆดีกว่า อย่าต้องหัวเราะ อย่าต้องร้องไห้ นี่แหละมันเป็นความเกษม เราอย่าได้ตกไปเป็นทาสของอารมณ์ จนไปหัวเราะหรือร้องไห้ตามที่อารมณ์มายั่ว เราเป็นอิสระแก่ตัว หยุดอยู่ หรือเกษมอยู่อย่างนี้ดีกว่า นี่คือการที่เราใช้อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เป็นเครื่องมือกำกับชีวิตเป็นประจำวัน สามารถเห็นว่า รูปเสียง กลิ่น รส สัมผัสเป็นมายา เป็น illusion เหมือนอย่างที่ตัวกูของกูก็เป็น illusion เพราะว่าตัวกูของกูมันเกิดมาจากอารมณ์ ตัวกูของกูเป็นมายา อารมณ์ทั้งหลายก็เป็นมายา เห็นได้ด้วยอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความทุกข์ก็ไม่เกิด